ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกครับมื้อนี้ก็มาทำการประกอบประเก็นนะครับแคร้งคลัตช์ของอาเวฟคันนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะสื่อเราจะพูดไปถึงขั้นตอนของการประกอบประเก็นนะครับโดยปกติผมทำคลิปผมก็จะแนะนำให้ใช้น้ำมันชโลมประเก็นหรือว่าเอาจาระบีนี่แหละนะอันนี้จาระบีนะอ่าจาระบีนะครับผมก็จะเอามาทาประเก็นแบบนี้นะครับโดยปกติก็ไม่ได้ทาเยอะขนาดนี้หรอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าแต่ในเคสนี้นะครับผมจะต้วยเอามาใส่เยอะๆเลยจกเอามาใส่เยอะๆเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นอย่างผมคือต้องเฮ็ดแบบนี้ทำไมผมถึงต้องทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่า มีคอมเมนต์เม้นเข้ามานะครับบอกมาว่าถ้าหากว่าประเก็นนะครับทาจาระบีหรือว่าเราเอาน้ำมันเครื่องไปชโลมประเก็นแล้วประกอบเข้าไปนั้นจะทำให้ประเก็นมันปลิ้นนะครับประเก็นปลิ้นประเก็นแตกหรือว่าประเก็นมันเปดออกมาทางด้านข้างนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจัดให้เต็มที่เลยครับอ่าใส่จาระบีลงไปอย่างหนาเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใส่ลงไปอย่างคักโลดพี่น้องเอาเดี๋ยวผมจะขันให้เบิ่งนะครับว่าเวลาที่นะครับผมได้ทำการประกอบเข้าไปนั้นนะครับประเก็นมันจะปลิ้นมันจะแตกนะครับมันจะบวมออกมาข้างนอกไหมมันจะเปียดเล็ดอ่ามันจะออกมาด้านข้างเล็ดเปียดไหมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าประเก็นที่เราใช้ตอนนี้เป็นประเก็นเทียม ประเก็นเทียมยี่ห้อถูกสุดๆครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าประเก็นมันจะโผล่เลยออกมาจากแคร้งอยู่แล้วนะอ่าประเก็นมันจะโผล่เลยออกมาจากแคร้งอยู่แล้วนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับประมาณหนึ่งมิลนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นบางมุมด้วยนะครับถ้าหากว่าเราขันน็อตบีบเข้าไปนะมันเป็ดมันปีดมันปิ้นออกมานะครับอาจจะครึ่งเซนครึ่งอาอาจจะครึ่งเซนนะครับหรือว่าเกิน สามสี่ มิลออกไปอันนี้ก็ถือว่ามันปลิ้นออกมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการขันน็อตลงบีบลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าอ่าประเก็นที่เราประกอบเข้าไปนั้นนะครับมันจะปลิ้นหรือเปล่านะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะว่า อ่า ผมจะไม่ตัดคลิปผมจะถ่ายยาวๆไปเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นอย่างค่อยถ่ายยาวพี่น้องนะเพราะว่าเดี๋ยวมีคำคอรหาว่าเอ๊ะตัดต่อคลิปมาตัดเอาเฉพาะอ่าท่อนที่มันยังไม่ปิ้นนะครับมาให้ดูนะครับอันนี้นะครับอ่าผมก็จะทำการถ่ายคลิปยาวๆไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าตรงนี้นะครับผมขออนุญาตทำการยกออกมางัดซีลแกนสตาร์ทออกก่อนนะเพราะว่าจะเปลี่ยนซีลแกนสตาร์ทอยู่เด้อนะครับอันนี้ผมจะเปลี่ยนแน่นอนครับอ่าต้องงัดออกนะครับพี่น้องครับประกอบเข้าไปแล้วไปงัดมันงัดยากครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ต้องขอโทษขออภัยนะครับอ่าตรงนี้มีบูทแล้วนะครับบูทติดอยู่กับแข้งเด้อนะก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ว่านะครับประกอบประเก็นต้องใส่บูทเข้าไปก่อนเอานี่ผมใส่ที่หลังนี่มันจะขาดหรือบ่ขาดเอาเบิ่งเอาเด้อ นะอ่าขาดไม่ขาดมันขึ้นอยู่ที่ฝีมือของท่านเองนะครับถ้าท่านจัดอ่าตำแหน่งให้มันตรงบูทนะครับหรือว่าอ่าขยับแข้งลงไปแล้วขยับประเก็นใส่บูทมันก็บ่ขาดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าดังนั้นคนที่เม่นเข้ามานั่นนั่นหมายความว่าฝีมือประสบการณ์ท่านไม่เพียงพอท่านไปทำให้ประเก็นขาดแต่เราประกอบมันไม่ขาด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ต้องเข้าใจนะพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าในมุมนี้ท่านจะเห็นว่าอ่าประเก็นนะครับมันโผล่เลยแคร้งเครื่องออกมาเป็นเรื่องปกตินะมันโผล่เดิมออกมาอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพอถึงการตอนการขันบีบนะครับมันจะต้องนะครับไม่ปีดไม่ปีดไม่ปิ้นนะครับไม่โผล่ออกมาเยอะมากกว่านี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้มันโผล่อยู่แล้วนะต้องเข้าใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ผมขออนุญาตทำการใส่น็อตก่อนเด้อนะครับจะจับถือโตจับผิดโตวบุนะครับเวลาใส่น็อตเราก็ต้องดูด้วยเนี่ยถ้าน็อตมันถูกต้องมันจะโผล่อยู่ประมาณหนึ่งเซนนะครับถ้าน็อตถูกต้องมันจะโผล่ประมาณหนึ่งเซนนะถ้าใส่ผิดบ่ยาวเกินนะครับกระสันเกินนะครับอ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คืออ่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในขั้นตอนของการประกอบนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะครับผมว่า อ่าผมเก็บน็อตมาครบอยู่นะ นอกจากว่าผมจะใส่สลับตัวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มันมีสั้นมียาวนะครับบางที่มันก็อาจจะใส่ลงไปแล้วไปค้างอยู่กับประเก็นนะครับเป็นการหลอกเจ้าของก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการซับน็อตหาก่อนเด้อนะครับอ่าตัวใดเป็นตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็ว่าผมล่างมากองไว้เป็นชุดเป็นชุดอยู่เด้นะอ่าตรงนี้ก็บ่แม่นนะครับอ้าวหาน็อตก่อนพี่น้อง เอฟ ซี นั่นวางยาเจ้าของนะครับเอาไปแบบยาวๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะบ่ตัดบ่ต่อกันละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับการถ่ายทำคลิปนะอ่าถ้าหากว่าตัดต่อมาเดี๋ยวก็มาโทษเขาอีกนะอ่านะครับนี่ประเก็นมันโผล่เดิมอยู่แล้วนะครับเห็นปะ นะครับประเก็นมันโผล่เดิมอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าโดยเฉพาะมุมนี้โอ้โหโผล่อย่างเยอะเลยน็อตยังไม่ได้ขันเนี่ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าทีนี้นะครับ ประเก็นแข้งกลางรอบที่แล้วเราทำคลิปไปเราทาน้ำมันรอบนี้ประเก็นแข้งคัดเราอัดจระบีเข้าไปเต็มที่เลยเดี๋ยวผมจะทำการขันน็อตเข้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะว่าประเก็นมันจะปลิ้นหรือไม่ปลิ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตหาน็อตใส่ให้มันครบก่อนนะครับอ่าอันนี้เริ่มขันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งเอากันชัดๆนะครับว่ามันจะปลิ้นออกมาบอนะครับเวลาเขาขันน็อตบีบนะครับอันนี้แน่นแล้วเด้อนะครับอ่าขันแน่นแล้วจนเครื่องมันขยับแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับอันนี้ขันแบบผิดสูตรผิดตำราพร้อมนะครับโดยปกติเขาให้ขันลงไปรอบแรกก่อนแล้วค่อยไปไล่รอบสองรอบสามให้มันแน่นนะครับอันนี้แน่นรอบแรกเลยนี่นะครับปิ้นออกมาบอเปียดออกมาให้พี่น้องได้เห็นบอ นะครับอันนี้ก็คือการขันน็อตอ่าหน้างานจริงๆเห็นบ่เวลาผมขันมันจะเครื่องมันจะขยับแน่นบ่แน่นเบิ่งก็โลดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่เห็นบ่ นะ นี่ขันให้ดูเลยมันปิ้นออกมาไหมสำหรับท่านที่บอกมาว่าเอาจระบีทาเอาน้ำมันเครื่องทาเอากาวทาแล้วมันปิ้นออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะการที่ประเก็นมันจะปิ้นออกหนึ่งนะครับมันเป็นที่ยี่ห้อประเก็นนะครับประเก็นยี่ห้อใดเคยใส่แล้วมีปัญหาอย่าเอามาใส่อีกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะว่าผมเคยใส่มาแล้วบางยี่ห้อขันเข้าไปยืดจริงครับถึงแม้ว่าบ่ได้ใส่กาว บางยี่ห้อแตกจริงครับ อ่านะครับขันเบาๆก็แตกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่เรื่องยืดเรื่องปิ้นนะครับดูที่แรงขันของเราด้วยถ้าขันแรงเกินแน่นเกินมันก็แตกมันก็ปิ้นเหมือนกันต่อให้ประเก็นดีแค่ไหนก็แตก นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นนะครับอย่าไปตีโพยตีพายอย่าไปโทษว่าชโลมน้ำมันอย่าไปโทษว่าทาจาระบีแล้วประเก็นมันจะปลิ้นประเก็นมันจะแตกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าทีนี้นะครับเห็นบ่มันก็อยู่ประมาณเก่านะครับมันก็บ่ได้ปิ้นออกมานะครับเห็นบ่มันก็อยู่ท่อเก่านั่นละ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือนะครับจุดประสงค์ที่ทำคลิปออกมาให้ดูนะครับคนอื่นเขาสามารถทำแล้วประเก็นมันไม่ปลิ้นแต่ นะครับแต่ท่านทำแล้วประเก็นมันปลิ้นออกมานะครับท่านต้องไปพัฒนาฝีมือนะครับท่านต้องมองย้อนกลับไปนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาทำมันไม่เกิดปัญหาแต่ทำไมเราทำแล้วเกิดปัญหาขึ้นนะครับเราจะต้องแก้ไขตรงไหนมันเป็นเพราะอะไรท่านต้องไปพิจารณาตัวเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบ่แม่นว่าจะมาโทษจระบีบ่แม่นว่าจะมาโทษอ่าคนอื่นว่าเออประกอบแบบนี้เดี๋ยวประเก็นมันปงมันปิ้นนะคนอื่นเขาประกอบมันบ่ปิ้นครับนี่ละนะครับอ่าเห็นไหมท่อนล่างมันก็ไม่ได้ปิ้นมันก็อยู่เท่าเดิมของมันนั่นแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือการทำคลิปมานำเสนอในคลิปนี้นะครับเอาละพี่น้อง เอฟ ซี ก็เก็บไปเป็นแนวทางเก็บไปเป็นข้อมูลว่าการที่ประเก็นมันปิ้นมันขึ้นอยู่กับแรงขันยี่ห้อประเก็นด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เกรดของประเก็นนะครับสวัสดีครับ